ครับอภิวัฒน์ ส.สมนึกครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาก็3 อาทิตย์กว่าได้
ก็ซ้อมอยู่ที่นู่นเนาะที่บ้านเนาะแล้วเราอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
บุรีรัมย์ครับ อายุ28ครับ
ก็สูงเท่าไหร่ครับไฟต์นี้
สูง130 163ครับ
น้ำหนักไปปล่อยไฟต์นี้มาประมาณกี่กิโลครับ
ก็สบายสบายครับ
อืม
แล้วก็ทำมาคุมมานิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่ ประมาณกี่กิโลไฟต์นี้
ก็130พอดีครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับกุมารทอง
ครับ
เคยเจอกันมาครั้งหนึ่ง
เคยแพ้เขามา
มัน อ๋อเคยแพ้เข้ามาแพ้แบบไงเบียดเบียดกันหรือว่าขาด
ก็เป็นเบียด
อ๋อเบียดเบียดแล้วมาหลุดหลุด
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
ก็ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไงมา
ก็ เข้าให้ติดนะ
ก็คือต้อง
ก็ตามเกมนะครับ
ก็ไปตามเกมเราเนาะก็ไปตามสไตล์เราเลยคือต้องล้างตาให้ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> อ่ะงั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อยครับ
ก็วันนี้ก็จะมาเอาคืนครับจะมาชนะ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ